กเนี่ยเป็น strike price นะ strike price คือราคาที่เราต้องจ่ายเมื่อเราใช้สิทธิ์ เราจะใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ครับ เราจะใช้สิทธิ์เมื่อเราทำไมฮะ ได้เปรียบหรือได้กำไรไงเข้าใจไหมที่เราเทรด option เนี่ยเราจะใช้สิทธิ์เมื่อเราได้เปรียบหรือได้กำไร ถ้าเราคำนวณแล้วใช้สิทธิ์แล้วไม่ได้กำไร เราไม่ใช้สิทธิ์นะฮะ ทีนี้ ราคา strike price ที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกตั้งแต่ตอนเราซื้อสัญญาแล้ว คือได้เลือกไปแล้ว เหมือนกับคุณเลือกซื้อหุ้น คุณเลือกซื้อหุ้น A หุ้น B หรือหุ้น C เนี่ย ก็แปลว่าคุณได้เลือกหุ้นไปแล้ว ลักษณะคือการเลือกก็คือตัดสินใจเลือกไปแล้ว คุณก็ต้อง ไม่ใช่ตามยถากรรมอ่ะคุณก็ต้องตามดูมันไป มันจะขึ้นจะลงอะไรยังไงนะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะเลือก strike price ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง หรือ เอ็กซ์ สอง หรือ เอ็กซ์ สาม ก็ ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ตามนิยามคือมันคือตัวเลขอะไรล่ะ มันคือตัวเลขสมมติว่า สี่สิบ เหรียญ สี่สิบห้า เหรียญ ห้าสิบ เหรียญบาทก็แล้วกัน ถ้าคุณเลือก strike price ที่ สี่สิบ บาท แล้วจะคุณจะใช้สิทธิ์ คุณจะใช้สิทธิ์นะฮะ ก็แปลว่าคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม ในการใช้สิทธิ์ในการซื้อนะฮะถ้าเป็น call option หรือถ้าคุณจะ
แต่
ใช้สิทธิ์ในการขายที่เป็น
ไม่เป็นไรเออเพราะว่า
put option เนี่ย ก็คือต้องจ่ายเงินเพิ่มเมื่อคุณต้องการจะขายสินค้านั้นๆในราคาที่กำหนดถ้าเช่น
ตัดไปทั้งเรื่อง เวลาโหลดจะได้ไม่หนัก
เช่นคุณเลือก put option ที่ strike price ที่ สี่สิบห้า แปลว่าคุณคิดว่ามันจะลง เวลามันลงหนักๆ คุณก็สามารถใช้สิทธิ์ขายที่ สี่สิบห้า ได้ แล้วมันลงไปเหลือ ยี่สิบห้า คุณไปซื้อกลับคืนที่ ยี่สิบห้า ขายที่ สี่สิบห้า ไปลงไปที่ ยี่สิบห้า ซื้อกลับคืน ก็แปลว่าคุณก็ได้ของมาคืน ครบจำนวนเท่าเดิม แต่ส่วนต่างคุณได้ ยี่สิบ บาท ใช่ไหม นี่คือการเทรด option ทั้งขาขึ้นทั้งขาลง ขึ้น long call option ลง long put option จบสำหรับรายย่อยเรานะฮะ ส่วนคนที่จะ match กับเรา นะฮะ เรา long call แสดงว่าต้องมีคน short call ออกมา ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นสถาบัน เขาก็ short call ออกมา เราก็ match กัน ถ้าเป็น long put นะฮะ ก็ต้องมีคน short put ออกมา นะฮะ มา match กับเรา เหมือนกับซื้อขายหุ้นนะ
ตารางนี้นะ
เราตั้งราคาร้อยหนึ่ง เขาตั้งร้อยหนึ่ง ดูมองตากันบนจออยู่นั่นแหละ จนท้ายที่สุด เออเอาร้อยหนึ่งก็เอาก็ซื้อไป ซื้อเสร็จวิ่งเลยตอนนี้ คนขายก็ โอ้ ไม่น่าเลย รู้งี้ใช่ไหม โอเค ดังนั้นก็อันนี้คือคอลัมน์แรกเป็น strike price นะฮะ คอลัมน์ที่สอง มีสองในชีตคุณมีสองแต่ในนี้ผมเขียนให้สามเลย คือ call one month call three month กับ call six month แปลว่าเหลืออายุหนึ่งเดือนเหลืออายุสามเดือนกับเหลืออายุหกเดือน นะฮะ มีสามช่องแล้วก็ put ก็จะมีอีกสามช่องแต่ในสไลด์คุณมี call สองช่อง put สองช่องเพราะเขาไม่อยากวาดยาวมันก็จะแค่ just อธิบาย แต่ว่าอันนี้คือชีวิตจริงมันจะออกมาอย่างนี้ สามคอลัมน์คือ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม อันนี้เป็น สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม แต่มันตกกระดาษแล้วไม่ได้เขียนละ สาม สามช่องแรก สอง หนึ่ง สอง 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 สามเนี่ยเป็น call นะฮะเป็นคอลัมน์ของ call เขาอาจจะเขียนเป็นชื่อเดือนก็ได้ ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะก็อาจจะเขียนเป็น อ่า อ่า March call แล้วก็ สามเดือนก็ May call แล้วก็หกเดือนก็คือหกเดือนข้างหน้าก็เป็น July call เป็นชื่อเดือนก็ได้แต่คุณไม่ต้องใส่ใจรู้แต่ว่ามันใกล้มันมันมันระยะเวลามันเหลือน้อย เพราะว่าถ้าระยะเวลาเหลือเดือนเดียวเนี่ย มันไว้ใช้พิจารณาไงฮะ คือเวลาที่เราเหลือให้ลุ้นนะ เพราะพอครบหนึ่งเดือนแล้ว call option ที่เราตัดสินใจเลือกซื้อไปแล้วจ่ายเงินค่าพรีเมียมไปแล้วเนี่ย ถ้ามันหมดอายุ มูลค่าของมันจะเป็น ศูนย์นะฮะ จำได้ไหม ถ้า option หมดอายุมูลค่าจะเป็นศูนย์ทันทีไม่เหมือน future future จะหมดอายุปุ๊บมูลค่าจะเท่ากับ spot นะฮะเราพูดกันไปแล้วตอนอาทิตย์แรก ดังนั้น ถ้าคุณเทียบอยู่สามอันนี้นะฮะ คุณว่าอันไหนมีอายุยาวหนึ่ง สามหรือหกไม่รู้ถามทำไม หกใช่ไหมหกมีอายุยาวกว่าแปลว่าคุณมีเวลาลุ้นให้มันขึ้นไปถึงเป้าหมายให้ได้เพื่อจะได้ทำกำไรให้ได้มากที่สุดใช่ไหมตรงนี้ลุ้นได้นานกว่าไหมนานกว่ามีเวลาตั้งหกเดือนเนี่ย ใช่ไหมฮะแต่เมื่อคุณ นานหกเดือนคนขายเขาก็ขายคุณแพงกว่าไงเพราะคุณได้ลุ้นนานคุณก็มีโอกาสชนะเยอะเขาก็ขายคุณแปดเหรียญ ตรงนี้สามเดือนเขาขายคุณ หกจุดห้า ตรงนี้เดือนเดียวเขาขายคุณ ห้าจุดสองห้า นี่คือการดูในแนวนอนว่าเวลาคออันคอแบบเดียวที่ต่างกันเนี่ยมันต่างกันยังไง นะฮะ บรรทัดนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นการเทียบเงื่อนเวลาในบรรทัดเดียวกัน ที่ strike price สี่สิบห้านี่ก็ห้าสิบเทียบเงื่อนเวลา ทีนี้ถ้าดูในแนวตั้ง ดูในแนวตั้งสมมุติ spot อยู่สามสิบแปด การที่อยู่สามสิบแปดจะไปสี่สิบเนี่ยยากไหม ยากไม่ยากนะวิ่งจึ๊ดเดียวสองเหรียญนี่อาจจะวิ่งแค่อาทิตย์หรืออาทิตย์ครึ่งมันก็ถึงละใช่ไหมฮะดังนั้นเมื่อมันถึงง่ายเลยสี่สิบทุกๆหนึ่งเหรียญคุณก็จะได้กำไร หนึ่งเหรียญต่อหนึ่งสัญญาใช่ไหมฮะ พอเลยสี่สิบไปเป็นสี่สิบสองคุณก็ได้กำไรสองเหรียญต่อต่อหนึ่งสัญญา ไปสี่สิบห้าไปสี่สิบสี่คุณก็ได้สี่เหรียญ ดังนั้นเมื่อมันไปง่ายเขาถึงขายคุณแพงไง แต่ถ้าคุณเลือก สี่สิบห้า จาก สามสิบแปด ไป สี่สิบห้า เริ่มยากขึ้น เขาก็เอาถูกๆมาล่อคุณ แล้วเนี่ย เจ็ดสิบห้า เซนเองยังไม่ถึงเหรียญเลย ซื้อไปอ่ะ ซื้อไปสักร้อยสัญญาก็ได้ ร้อยสัญญาก็เพิ่งเจ็ดเหรียญห้าสิบเอง คุณไม่รู้ปรากฏว่ามันไม่ขึ้นเลย ไปไม่ได้เลย ฉะนั้นตรงนี้คุณโดนกินเรียบหมดเลย เขายิ่งขายถูก คุณยิ่งชะล่าใจ ซื้อไปแล้วมันไปไม่ได้ เหมือนคุณซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่สรุป ไม่ถูกอ่ะ คุณก็โดนกินใช่ไหม ร้อยเดียว ซื้อเอามันทั้งชุดเลย ทั้งชุด ทั้งเล่มเลย เอาทั้งเล่มช่วย ช่วยคนตาบอด ความจริงใจอ่ะ ไม่ได้อยากจะช่วยหรอก อยากจะถูกนะ อ่ะ ถ้ายิ่งไกลเขาก็ยิ่งขายคุณถูกอย่าง คือ ยี่สิบห้า เซนต์เท่านั้น เห็นไหม ฉะนั้น call ถ้ายิ่งไกลจะยิ่งถูกในแต่ละเงื่อนไขของเวลานะ ถ้าเฉพาะเงื่อนเวลายิ่งไกลจะขายยิ่งแพงขึ้น ตามแนวราบนะครับ call กับ put ไม่มีฝาแฝดนะ ออก call ก็ต้องใช้ตัวเลขสามช่องนี้ ออก put ก็ต้องใช้ตัวเลขสามช่องนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าออก put ไปเอาตัวเลขนี้นะ สาม คำนวณกำไรขาดทุนสูงสุดเท่าไหร่ สี่ ต้องวาดภาพให้ได้ นะ ตรงนี้มียันต้องปิดไว้ก่อน เพราะค่าพรีเมียม ตัวเลขในตารางที่พูดพูดไปเนี่ยผมยังไม่ได้บอกคุณเลยว่ามันคืออะไรฮะ ค่าอะไรฮะ เออ มันคือค่าพรีเมียมนะ ค่าพรีเมียมคืออะไร ค่าพรีเมียมคือเงินที่ต้องจ่ายครั้งแรกเมื่อเราซื้อสัญญาฮะ ซื้อสัญญามาถือไว้ ถามว่าจริงๆมีสัญญามาถือไม่มีหรอกครับ เพียงแต่บอกสิทธิ์กันว่า เออ คุณนั่นนะ ถ้าคุณไปขอสัญญาออปชั่นมาเก็บไว้ที่บ้าน เขามีให้คุณไหม ไม่มีฮะ ใบหุ้นเดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่มีแล้ว ถ้าคุณต้องการซื้อหุ้นแล้วมาถือใบหุ้นเองจะเก็บไว้ให้หลานอย่างเงี้ย เออ กว่าคุณจะได้ใบหุ้นอ่ะสามเดือนนะ แต่ปุบปับเกิดหุ้นลงปืดปืดทีนี้ล่ะคุณจะเอาใบหุ้นไปขาย ทีนี้ยุ่งแล้วล่ะเรื่องใหญ่เลย ฉะนั้นอย่าพิเรนเลยครับ มันหมดยุคแล้วนะ เขาเทรดกันเป็น scriptless คือไม่ใช้ใบหุ้นมานานแล้วอ่ะ คุณอย่าไปพิเรนว่าเออผมอยากมาถือใบหุ้นไว้เอาให้ญาติดูอยู่ต่าง ถ้าคุณ bull spread โดยใช้ call call สามมันนะฮะ อยู่ช่องไหนฮะ คอลัมน์ สองจุดสองจุดสอง นะฮะ หาค่า net premium สิครับ ซื้อหนึ่ง call ใกล้ ขายหนึ่ง call ไกลใช่ไหม bull spread โดยใช้ call สามมันนะฮะ นี่ระบุไว้สามมัน bull spread โดยใช้ call สามมัน ไม่ใช่นี่ put สามอะไรไม่ใช่นะ put ก็คือคอลัมน์ตรงนี้เป็น put bull spread โดยใช้ call สามมัน อยู่ช่องไหนฮะ คอลัมน์ สองจุดสองจุด ก็มัวแต่จดเห็นไหม สองจุดสอง ไง ก็สามมันก็ช่องนี้ไง
มันสองจุดสองอยู่ตรงไหน
นะฮะ bull spread นิยามคืออะไรฮะซื้อหนึ่ง call
สอบจะไม่เขียนให้เขาหน่อย
ขายหนึ่ง call มีช่องไหนฮะที่เกี่ยวข้องกับเรา นี้หรือนี้หรือนี้
ฟูสเปซ
ใกล้อยู่ตรงไหน ถ้าเป็น
ซื้อหนึ่ง
เดี๋ยวในสไลด์คุณเรียนจะบอกว่าจะซื้อหนึ่ง call ก็คือหนึ่ง long call ที่เอ็กซ์
ซื้อหนึ่งคอ สองจุด สองอยู่ไหนไม่เห็นมี
หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง short call ที่ เอ็กซ์ สอง อ้าวแล้วนี่ไม่ใช่ไกลเหรอ ก็ bull straight มันมีแค่ใกล้กับไกล มันไม่ได้มีกลาง ฟังดีๆนะครับ เราไม่ได้พูดปัดอยากไกลไกลมากเลยนะขอร้องเลย bull กับ bear มันมีแค่สองช่องคือ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง เดี๋ยวในสไลด์จะมี แต่ถ้าคุณผมกลัวคุณจะเข้าใจภาษาไทยผิดว่า อ๋อใกล้กับไกล ตรงนี้มันกลางนี่ ไม่มีฮะ แต่ใน ในชีวิตจริงในกระดาษหนังสือพิมพ์จอคอมพิวเตอร์มันมีเต็มไปหมดเลยช่องนะฮะ แต่เราต้องรู้ว่ามัน เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ที่ชิดกันเท่านั้น ฉะนั้นตัวเลขที่คุณจะเกี่ยวข้องด้วยคืออะไรฮะ สองตัวนี้เท่านั้น อ่ะ มา หา net premium ก็คือ net ก็คือรายรับรายจ่ายของ ของ bull spread สามมันน่ะ ขึ้นเครื่องหมายเลยครับ ซื้อหนึ่ง call ใกล้ เครื่องหมาย เครื่องหมาย ไหนที่เมื่อกี้เก่งจังเลยนะ long call short call จุดจุดนั่นไงเออซื้อก็คือลบไง ซื้อหนึ่ง call ใกล้ ลบเท่าไหร่ฮะ หกจุดห้าศูนย์ ทำไมเธอไปโผล่ เอ็กซ์ สอง ทำไมติดใจ เอ็กซ์ สอง เลย ซื้อหนึ่ง call ใกล้ก็ต้องลบ หกจุดห้า ต้องคิดถึงเครื่องหมายตลอดเวลานะฮะ เครื่องหมายบวก หนึ่งจุดสองห้า รวมเป็น ลบห้าจุดสองห้า
ขาย บวก
จบแล้ว ยากจังเลยเนาะ เออ ไว้สักวันหนึ่ง จะเอาเด็กปสามเข้ามานั่ง